ประโยชน์ของลูกพีช ลูกพีชเป็นผลไม้ที่มีรสชาติอร่อย หวานอมเปรี้ยว และมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว นอกจากรสชาติที่ถูกปากแล้ว ลูกพีชยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ดังนี้ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ และความเสื่อมของร่างกาย บำรุงผิวพรรณ ช่วยให้ผิวพรรณสดใสชุ่มชื้น ลดเลือนริ้วรอย และปกป้องผิวจากแสงแดด เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ป้องกันหวัดและการติดเชื้อต่างๆ ช่วยในระบบขับถ่าย มีใยอาหารสูง ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ บรรเทาอาการท้องผูก และช่วยทำความสะอาดลำไส้ บำรุงสายตา มีวิตามิน A และเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารสำคัญในการบำรุงสายตา และป้องกันโรคเกี่ยวกับดวงตา บำรุงกระดูกและฟัน มีแคลเซียมและฟอสฟอรัส ซึ่งมีความสำคัญต่อการเสริมสร้าง และบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง อาจช่วยลดความดันโลหิต และป้องกันโรคหลอดเลือดแดงแข็ง มีสารบางชนิดที่อาจมีส่วนช่วยในการลดความดันโลหิต และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ และหลอดเลือด อาจมีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็ง มีสารโพลีฟีนอล ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่อาจมีคุณสมบัติในการป้องกันการเติบโต และการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งบางชนิด โทษของลูกพีช แม้ว่าลูกพีชจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีข้อควรระวัง และโทษบางประการที่ควรทราบ อาการแพ้ บางคนอาจมีอาการแพ้ลูกพีช ซึ่งอาจแสดงอาการคัน บวมบริเวณใบหน้าริมฝีปากลิ้น และลำคอไอท้องเสียหรืออาเจียน หากมีอาการเหล่านี้ควรไปพบแพทย์ทันที ท้องอืด ลูกพีชมีน้ำตาลหมัก fermentable sugar ที่อาจถูกดูดซึมได้ไม่ดีในลำไส้เล็ก ทำให้เกิดการสะสมในลำไส้ใหญ่และปล่อยก๊าซออกมา ส่งผลให้เกิดอาการท้องอืดได้ หากรับประทานในปริมาณมาก ท้องร่วง ลูกพีชมีฤทธิ์ระบายอ่อนๆ หากรับประทานในปริมาณมากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการท้องร่วงได้ โซเดียมสูงในลูกพีชดอง ลูกพีชที่นำมาแปรรูปเป็นลูกพีชดอง จะมีปริมาณโซเดียมสูง ซึ่งอาจไม่ดีต่อสุขภาพ หากรับประทานในปริมาณมาก โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับความดันโลหิตหรือไต ข้อควรระวัง ควรรับประทานลูกพีชในปริมาณที่เหมาะสม และสังเกตอาการผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น หากมีอาการแพ้ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานลูกพีช โดยสรุปแล้ว ลูกพีชเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน แต่ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม และระมัดระวังในผู้ที่มีอาการแพ้หรือมีโรคประจำตัวบางชนิด
ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ